แห้วเหมือนหิวข้าวยังไงไม่รู้โยม เอา รอบสุดท้ายแล้วนะโยมนะ อ้าว ถ้าไม่ดังนี่ไม่ได้แล้วนะ ขอให้รวย รวย และก็รวยเหมือนเจ้าภาพนะจ๊ะ
Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อ้าว โยมนิ่งไว้นะ ตอนนี้ช่อฟ้าช่อเอกช่อสุดท้าย จะลงสู่ฐานอุโบสถในเวลาเท่าใด ช่วยจับเวลาให้บ้างเด้อ
เอา หลวงพี่ หลวงพี่
ลงมาแล้วครับ
หลวงพี่พระครูธรรมรัตน์ไปไหนเนี่ย พระครูธรรมรัตน์ไปไหนวิ กับหลวงพี่แดงไปไหน มาหาผมหน่อยนะ
อ้าว ไป หลวงพี่แดง หลวงพี่พระครูวชิรธรรมรัตน์ครับหลวงพ่อพระครูกิติ
อยู่ตรงไหน นี่ช่อฟ้าอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ประคองพระเนินอยู่เนี่ยพี่
โยม
มาแกะดู
มองไว้นะโยม มองช่อฟ้าของโยมไว้นะ จะลงสู่ฐานแล้ว แหมพอดีตะวันเลยเนาะ <laughs> เออ ไม่เป็นไรโยม สู้ได้ สู้ได้ อ้าว จะลงฐานแล้วนะ จะลงฐานแล้วโยม อย่ากระพริบตานะโยม ได้ เขาบอกว่าชั่วงูแลบลิ้น ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนะโยม บุญสำเร็จทุกประการ หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น สมความปรารถนา สาธุดังพร้อมกัน
สาธุ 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 โยม
สาธุด้วย
ยากไม่จน เกิดมาเราไม่ต่ำกว่าคน ไม่ยากจนกับใคร จะด้วยบุญที่เราทำจะติดตามตนเป็นกุศลตามตัว ติดตามเราไปทั้งในปัจจุบันและในโลกหน้า เพราะบุญที่เราทำ กรรมที่เราสร้าง เขาบอกย่อมไม่ห่างหาย บุญนั้นมันจะติดใจกายของเราไปทุกๆสถาน มาดแม้ตัวเราตายบุญก็จะไม่หายไปตามกาล บุญนั้นมันจะดลบันดาลความสุขทุกๆเวลา ต่อให้เรามีทรัพย์สิน หรือว่าที่ดินถิ่นฐานแม้บ้านช่อง ต่อให้เรามีเรือกสวนไร่นาแม่จ๋ามหาศาล มันก็ย่อมเป็นสมบัติติดตัวที่ไม่ชั่วกาล มันจะต้องผ่านจากกันนะจ๊ะเมื่อวันตาย ส่วนบุญกุศลความดีเป็นเลิศนั้นล้ำเขาบอกคุณค่ากว่าสิ่งใด นะเพราะฉะนั้นนี่ โยมเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ดินแดนมะพร้าวน้ำหอม นะอ้าวพี่สาวฉันมาเลยนะจ๊ะ รอโยมอยู่คนเดียวเนี่ย แหมเดี๋ยวโยมไม่งั้นไม่ปิดช่อฟ้านะหลวงพ่อโยเนาะ อ๋อวังหันนะ คนบ้านแพ้ว บ้านแพ้วนู่นจังหวัดสมุทรเลยนะ สมุทรสาคร คนสวยลพบุรีเมืองนักปราชญ์โคราชเมืองนักมวยคนสวยสมุทรสาคร นะโยมนะ ไม่เหมือนวัดบ่อทองขี้เล็กขี้เล็ก สวยนอกนะโยมนะสวยข้างในนะฮะ ในสมุทรสาครเอ๊ะอะไรเด่นสมุทรสาครใช่มะพร้าวไหมมะพร้าวน้ำหอมนะโยม